สวัสดีค่ะ มาพบกับสะใภ้เกาหลีบ้านสวนยองจูนะคะ มาตอบคำถามคอมเมนต์กันค่ะ ปีนี้ของเกาหลีใต้นะคะ เป็นฤดูที่เดือนห้ายังมีหมอกค่ะ ดูนะคะ เดือนห้าที่เกาหลีปกติมันจะไม่ค่อยหนาวนะ แต่ว่าปีนี้มันอากาศเย็นค่ะ ตอนเช้าๆหมอกลงนะคะ ตอนเย็นก็อากาศเย็นค่ะ หมิวคิดว่าเนาะลูกพีชที่สวนน่าจะได้เก็บประมาณปลายเดือนแปดค่ะ เพราะว่าก็มีลูกค้าที่ทักมาถามนะว่า ลูกพีชได้เก็บเดือนไหนคะ ลูกพีชเก็บประมาณสักปลายเดือนแปดนะคะ วันนี้นะคะจะพาไปทำสวนนะคะ นี่คือชีวิตเรียบง่ายในเกาหลีใต้นะคะ ทำสวนลูกพีชนะคะ ตอนเช้าๆก็สูดอากาศดีๆ อยู่กับธรรมชาติไม่วุ่นวายนะคะ ก็คือเป็นชีวิตที่หมิวชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหมิวก็ฝันเนาะว่าเออเล็กๆตอนเด็กๆหมิวก็ฝันว่าบั้นปลายชีวิตก็อยากใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบนี้ค่ะ อยู่กับไร่กับนากับสวนบางคนอาจจะฝันถึงเมืองใหญ่ แต่เราดันตกหลุมรักชีวิตเรียบง่ายในสวนลูกพีชที่เกาหลี อากาศดีธรรมชาติล้อมรอบแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ สำหรับความสุขของเรา อยู่เกาหลีใต้แต่ไม่ได้อยู่ในเมือง เราเลือกอยู่กับสวน อยู่กับต้นไม้ อยู่กับลมเย็น เย็นเรียบง่าย แต่ก็มัน แต่มันก็มีความสุขมากเลยนะคะโอ้ ทะเลหมอก พามาเบิ่งเขียดน้อย เขียดน้อยอยู่บนปลายดอแดเบิ่ง ต้นลูกพีชสูงมากเลยนะ พามาดูเขียด เขียดน้อย มองเห็นหรือเปล่า นี่ไง เจ้าเขียดน้อย อยู่บนต้นไม้สูงมาก ขึ้นมาได้ไงเนี่ย ขึ้นมาได้ไง ขึ้นมาได้ไง นี่ไง อยู่ข้างบนไปดอแด้ เกาหลีเขาไม่กินเขียดนะ เพราะว่า เขียดแล้วก็กบนะคะ ห้ามห้ามจับนะคะ เป็นกฎหมายเกาหลีนะคะ ก็คือเหมือน ที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ ออกกฎหมายห้ามจับเขียด ห้ามจับกบนะคะ ก็เหมือนห้ามเก็บของป่านั่นแหละค่ะ
สวนคือเก่าจ้า จะพามาต้มมาม่านะคะ ล้างนี่ก่อน อยู่สวนอยู่สวนมาค่ะ ล้าง ล้างหม้อก่อนนะคะ จะไป ต้มมาม่ากิน มาด้วยอยู่ทงไฮทงหน้าเกาหลีนะคะ ล้างหม้อนะพี่น้องเด้อล้างหม้อ ไปต้มมาม่ากินกัน มาสามคนพ่อปู่ก็ขับรถ คันนี้มาหมิวก็ขับมอไซค์มาแม่ย่าก็ขับรถคนแก่มา ต้มมาม่ากินกันค่ะ ใกล้แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้วก็สิใส่ถุงได้แบบที่นี่ แปลงที่สามเราแปลงที่สามแล้ว เป็นไดเทียงหน้าหน่อยเทียงหน้าหน่อยแปลงที่สาม โอมา ไม่เรียกว่า
저 위에 갖다 라면을 갖다
โอปป้าเก็บไม่ว่างเนาะ โอมา
이거 와, 이거 먹어.
ตกตก โอมาโอมา ตกตกตก ฮะ ใช่ถั่วแดง กินดอกกระเทียมสดๆให้ดูนะคะ มันจะมีความ หวานแล้วก็ติดเผ็ดนิดนึงนะคะ ดอกกระเทียม ถ้าเรานำไปลวกนะคะ มันก็จะไม่มีรสชาติเผ็ด เอาไปทำเครื่องเคียงได้นะคะ ดอกกระเทียมค่ะ ดอกกระเทียม
นี่คือดอกกระเทียมนะคะ ดอกกระเทียมสดนะคะ ลวกเสร็จแล้วนะคะ เรามาทำน้ำซอสกันนะคะ น้ำซอส ใส่น้ำผึ้งค่ะ หรือน้ำเชื่อมก็ได้นะคะ ส่วนหมิวมีน้ำผึ้งใช่ไหมหมิวก็จะใส่น้ำผึ้งลงไป ใส่น้ำผึ้ง
이거 마늘 맞지?
น้ำผึ้งซื้อมาจากไทยเลยนะคะเนี่ย
왼 쪽으로는 시커멓고 밑으로는
เป็นน้ำผึ้งของดอก ของดอกลำไยนะคะ
이게 검은 거는
น้ำผึ้งที่เกาหลีราคาสูงมากค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ กระเทียมสับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยงาคั่วค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ ชิกชิกโช น้ำส้มสายชูลงไป ตามด้วยซอสพริกเกาหลีนะคะ หรือโกชูจังนะคะ แล้วก็
그리고 코
แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ คนให้เข้ากันแล้ว แล้วก็ชิมดูนะคะ รสชาติจะออก เปรี้ยวๆ หวานๆ นิดนึงนะคะ ใครชอบหวานมากก็ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ พอเราปรุงเสร็จแล้วนะคะ โอเค รสชาติได้แล้ว เราก็ใส่ลงไปค่ะ เพื่อที่จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ดอกกระเทียมยังทำได้หลากหลายเมนูนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของเมนูที่ทำจากดอกกระเทียมนะคะ
호랑이
จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ
젊은 젊은데 그 다 이거 다 씌워.
นี่นะคะ
아, 쩐 남는 걸 저렇게 로사 치고 내가 씻고 밑에 갖다 놨는데 똑같다 놨어.
ก็เก็บใส่กระปุกนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นค่ะ ก็คือผันชันเกาหลีเครื่องเคียงเกาหลีนะคะ ส่วนมากคนเกาหลีจะทำไว้เยอะๆนะคะ เก็บใส่กระปุกไว้นะคะ กินได้เป็นสัปดาห์ค่ะ เครื่องเคียงเขาจะมีประมาณ ห้าหก อย่างขึ้นไป เขาก็จะหยิบมาทีละนิดทีละนิดนะคะ เก็บใส่กระปุกแช่ตู้เย็นไว้